ข้างหลังภาพ เขียนโดยศรีบูรพา เล่าและเรียบเรียงโดยพิชชี EP ที่ 13 หม่อมราชวงศ์เกียรติ เล่าต่อไปว่า คำวิงวอนปลอบโยนของท่านพ่อ เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ฉันรับพิจารณาความประสงค์ของท่านเจ้าคุณ ฉันรู้ว่า ถ้าฉันปฏิเสธจะทำให้ท่านผิดหวังและเสียพระทัยมาก แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลสำคัญ เหตุผลข้อใหญ่ เกิดเพราะความพอใจของฉันเอง ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกอันแคบมาเป็นเวลา 34 ปีเต็ม ฉันเบื่อหน่าย และเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเต็มที แต่นกน้อย เมื่อปีกแข็งยังสละรัง เที่ยวโบยบินไปชมโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ฉันเป็นคน จะเติบโตเต็มที่จนต้องคล้อยไปในทางรุ่งโรยอยู่แล้ว เหตุใดจะมาจับเจ้าเฝ้าอยู่แต่แห่งเดียว ฉันต้องการติดต่อคุ้นเคยกับโลกภายนอก ต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ต้องการประกอบกิจวัตรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากที่ฉันเคยทำมาตลอด 34 ปีบ้าง ไม่มีอะไร ที่จะทำให้ความต้องการของฉันเป็นจริงได้ นอกจากการแต่งงาน ฉันอาภัพถึงที่สุด ที่เกิดมาไร้ความรัก แต่แม้เช่นนั้น ก็เป็นการฉลาดที่ฉันจะปิดตา ปิดความรู้สึกจากสิ่งอื่นๆและมีความสุขที่ฉันควรจะเป็น เมื่อเจ้าคุณเป็นคนดี ฉันจะขาดทุนอะไรเล่า ท่านอาจจะแก่เกินไปที่ฉันจะแต่งด้วย นั่นก็เป็นความจริง แต่ฉันคอยใครอยู่เล่า ฉันอาจจะคอยคนคนหนึ่ง แต่คนคนนั้นคือใคร ฉันจะพบเขาได้ที่ไหน ความจริงเขายังไม่มาเกิด หรือเพิ่งตายไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็ได้ ในเวลานั้น ความต้องการของฉันคือของจริง ฉันตกลงปลงใจแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ก็เพราะว่ามันเป็นของจริง ฉันได้บรรลุความต้องการหลายอย่าง ฉันชื่นชมสนใจที่ได้รู้จักและค่อยคุ้นเคยกับความแปลกใหม่ในโลกอีกแห่งหนึ่ง และฉันก็มีความผาสุกตามสมควร แม้ว่าจะไร้ความรัก หม่อมราชวงศ์เกียรติขยับตัวนั่งตรง ถอนใจใหญ่ พลางเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดที่ในตา นพพร ฉันรู้สึกเหมือนว่า ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้เธอฟัง ในขณะที่ฉันนอนหลับและฝันไป ฉันอาจจะได้พูดเพ้อเจ้ออะไรออกไปบ้าง ฉะนั้น ฉันขอจบการบรรยายของฉันเสียทีล่ะ ผมตื่นเต้นติดใจเรื่องราวของคุณหญิงที่สุด ดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญก็จริง แต่ผมไม่ฟังอย่างลืมตัว ขออนุญาตให้ผมซักถามต่อไปอีกหน่อย คุณหญิงไม่คิดบ้างหรือว่า ในวันหนึ่ง คุณหญิงอาจจะรักท่านเจ้าคุณได้ <laughs> ดูเหมือนฉันได้ตอบเธอครั้งหนึ่งแล้วว่า ฉันไม่มีทางจะรักท่านได้ ท่านดีนั้นก็จริงอยู่ แต่เราจะเอาอะไรกับคนแก่ ท่านต้องการกินอิ่มนอนหลับ และสนุกสนานไปตามทางของท่าน วันเวลาของท่านเหลือน้อยเกินไปที่จะสร้างความแปลกใหม่อะไรในชีวิต ท่านไม่สนใจในแสงเดือนหรือทะเลสาบ ตลอดจนคำเกี้ยวพาราสี ท่านไม่มีอนาคต ท่านมีแต่อดีตและปัจจุบัน เธอหวังจะให้ความรักเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า ต้นกุหลาบไม่งอกแม้กระทั่งบนถนนซีเมนต์หรอกนะ ความผาสุกที่ไร้ความรักนั้น จะไม่ดูแห้งแล้งเกินไปหน่อยหรอกหรือครับ นพพร เธออย่าผูกมัดฉันด้วยคำถามมากมายนักเลย ฉันจะหายใจแทบไม่ออกอยู่แล้ว ให้เสรีภาพแก่ฉันบ้าง เธอสบตาผม ยิ้มอย่างอ่อนหวานละมุน แววเศร้าในดวงตาจางหายไปแล้ว มีประกายแจ่มใสร่าเริงมาแทนที่ เธอหยิบกระจกเงาขึ้นมาส่องดูหน้า และใช้เวลาแต่งหน้าและผมอยู่ครู่หนึ่ง ผมก็พิจดูเธอด้วยความวาบหวามใจ คุณหญิงเป็นสุขบ้างไหม เวลานี้ ผมตั้งคำถามเธอด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย เธอพยักหน้าอย่างแช่มช้อยแทนคำตอบ และหางตาที่เธอชายชำเลืองมานั้น ประกอบด้วยพิษสงเหลือประมาณ เพิ่มความวาบหวามใจยิ่งขึ้น เป็นเวลาบ่ายมากแล้วนพพร เราเตรียมตัวเดินทางกลับกันเถอะ เธอชักเท้าขยับจะลุกขึ้น โอ้ ขาแข้งชาไปหมด เพราะนั่งอยู่นานเกินไป ฉันคงแทบจะเดินลงไปไม่ไหวแล้ว ผมจะอุ้มคุณหญิงไปเอง ผมลุกขึ้นและเข้าประคองเธอช่วยพยุงให้ยืนขึ้น เธอปฏิเสธความช่วยเหลือของผมด้วยเสียงเบา แต่ผมไม่นำพา เมื่อหม่อมราชวงศ์กีรติยืนทรงตัวได้เรียบร้อย ผมก็ยังคงกุมแขนของเธอไว้ และยืนแทบประชิดตัวเธอ คุณหญิงเป็นสุขมากไหม มองจากที่นี่ไปที่ลำธารเบื้องล่าง ฉันรู้สึกว่าเราขึ้นมาสูงมาก ฉันยังสงสัยว่าจะมีแรงเดินลงไปได้อย่างไร ผมขยับตัวให้ชิดเธอเข้าไปอีก จนอกทั้งสองแทบจะแนบกัน หม่อมราชวงศ์กีรติ เอนกายไปข้างหลังพิงต้นไม้ ผมรู้ดีว่า เราต่างหายใจแรงทั้งสองคน ฉันสเก็ตรูปไว้สองรูป มาตอนเที่ยวเล่นอยู่ข้างล่าง ผมสุขใจเหลือเกินเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับคุณหญิงเช่นนี้ นี่เมื่อไหร่เธอจะปล่อยฉัน เราจะได้ช่วยกันเก็บข้าวของ ผมยังไม่อยากจะออกห่างจากคุณหญิงเลย ผมประคองร่างเธอให้เข้ามาชิดสนิทกายมากขึ้น นพพร เธออย่ามองฉันด้วยแววตาเช่นนั้นสิ เสียงของเธอเริ่มสั่น ปล่อยฉันเสียที ฉันแข็งแรงพอที่จะทรงตัวได้เองแล้ว หน้าของผมซบลงที่พวงแก้มสีชมพูของเธอ ไม่มีอำนาจอะไรในตัวผมเหลืออยู่ที่จะควบคุมยับยั้งไว้ได้ ผมประคองกอดเธอไว้แนบกาย และจุมพิตเธอด้วยแสนเสน่หา ผมหมดสติ หมดความรู้สึกไปชั่วขณะ หม่อมราชวงศ์กีรติ ปลดมือของผมออก และค่อยๆดันให้ถอยห่างออกไป ในที่สุด ผมก็ยอมแต่โดยดี ผมได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกแกะอย่างรวดเร็ว หม่อมราชวงศ์กีรติพิงต้นไม้ หอบดุจเดินทางไกลมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย สีชมพูเลือดที่ดวงหน้าเข้มขึ้น ดังถูกแดดแผดเผามาด้วยความเร่าร้อนจัด นพพร เธอไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรลงไป เสียงของเธอยังสั่นอยู่ ผมรู้ว่าผมรักคุณหญิง เป็นการสมควรหรือ ที่เธอจะแสดงความรักของเธอต่อฉัน โดยวิธีนี้ ผมไม่ทราบว่าเป็นการสมควรหรือไม่ แต่ความรักมีอำนาจเหนือผม ความรักรัดรึงใจผมอย่างที่สุด ทำให้ผมไม่มีสติไป หม่อมราชวงศ์กีรติมองผมด้วยแววตาโศก เธอแสดงความรักของเธอ ในเวลาที่ไร้สติ เธอไม่รู้หรือว่า ไม่มีการกระทำอะไร ที่จะต้องเสียใจในภายหลัง เท่ากับการที่เราได้กระทำไป ในเวลาที่ไร้สติ แต่ผมรู้แน่ว่าผมรักคุณหญิงด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การแสดงความรัก ในเวลาที่ไร้สตินั้น จะมีความหมายอะไรเล่า ผมรักคุณหญิงด้วยชีวิตจิตใจของผมอย่างเที่ยงแท้ การที่ผมได้กระทำไปแล้วย่อมตราตรึงอยู่ในดวงใจของผม เธอคิดว่าเป็นกำไรแก่ชีวิตหรือ ถ้ามันได้ตราตรึงอยู่ในใจจริงเช่นนั้น ในความรักคนเรายังมีแก่ใจคิดถึงต้นทุนกำไรอีกหรือ เธออาจจะไม่คิด และฉันอาจไม่คิด แต่ความรักอาจจะคิดเอากับเราได้ หม่อมราชวงศ์เกียรติกล่าวต่อไปว่า เธอไม่คิดหรอกหรือว่า ฉันอยู่ในฐานะเช่นไร และเธอ อยู่ในฐานะเช่นไร ผมคิดมากทีเดียวในเรื่องนี้ และเธอ ก็ยังประพฤติกับฉันดังเมื่อตะกี้นี้ เธอรู้ไหมว่าเธอได้กระทำไปอย่างไร้เหตุผล และไร้สติด้วย ตามที่เธอได้รับกับฉันแล้ว ผมยืนคอตก สองมือกอดอก ผมรู้สึกอัดอั้นตันใจอย่างที่สุด ผมไม่รู้ว่าจะตอบคุณหญิงได้อย่างไร จึงจะทำให้ผมอยู่ในที่อันถูกต้องได้ ผมรู้แน่แต่ว่า ความรักมีอำนาจเหนือผม ถึงแม้การที่ผมได้กระทำไปจะผิดศีลธรรมจรรยาก็จริง แต่ผมก็อยู่ในกฎบังคับของธรรมชาติ ผมพยายามจะหลบ แต่ผมก็หลบออกมาไม่ได้ ในยามที่ได้มาเผชิญหน้ากับความรัก และเป็นการเผชิญหน้าอย่างจนตรอก ผมขอร้องคุณหญิง โปรดอย่าเอาเหตุผลมาพูดกัน โปรดอย่าเอาศีลธรรมจรรยามาพูดกัน ผมไม่มีทางที่จะโต้ตอบ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างขึ้นภายหลังกฎของธรรมชาติ และเราอยู่ในกฎธรรมชาติด้วยกันทุกคน นพพร ถ้าเราทั้งสองจะดำรงชีวิตอยู่แต่บนยอดเขามิตาเกะนี้ตลอดไป จนชั่วชีวิตหาไม่ คำพูดของเธอ ก็เป็นการถูกต้องทุกอย่าง แต่ความจริง อีกประเดี๋ยว เราก็จะต้องลงไปจากภูเขาลูกนี้แล้ว ไปเผชิญหน้ากับฝูงชน แล้วในไม่ช้า เธอก็จะต้องไปสนใจกับการศึกษาเล่าเรียนของเธอ และกับโครงการ อันเต็มไปด้วยความมุ่งหมายสูงในชีวิตภายภาคหน้าของเธอ ส่วนฉัน ก็มีหน้าที่จะต้องภักดีต่อท่านเจ้าคุณ จะต้องติดตามไปกับท่าน ในทุกที่ ทุกหน ทุกแห่ง คอยปรนนิบัติรับใช้ท่าน ตามหน้าที่ภรรยาที่ดี ตราบเท่าที่ท่านยังต้องการตัวฉัน และตราบเท่าที่ท่าน ยังไม่ละเลยหน้าที่ของท่านเอง เราทั้งสองจะต้องจากกันในไม่ช้า และต่างก็จะต้องไปติดต่อสมาคมกับคนทั้งหลาย ที่เคร่งครัดในเหตุผลและศีลธรรมจรรยา นี่แหละ เธอจะไม่ให้ฉันยกเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดกับเธอได้อย่างไร เธอเชื่อหรือว่า สมาคมมนุษย์ จะรับรองกฎของธรรมชาติที่เธอยกขึ้นกล่าวแก้ นพพร โปรดเชื่อฉัน และเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะเป็นคำพิพากษาโชคชะตาในชีวิตของเรา กฎเกณฑ์และอุดมคติอาจงดงาม แต่ก็ไร้ค่าในทางปฏิบัติ ผมรู้สึกว่ากำลังมาเผชิญหน้ากับสตรีที่ใจเย็นและแสนฉลาดปราดเปรื่อง จนผมไม่มีทางจะตามทัน เธอควรจะเป็นสตรีในประวัติศาสตร์มิใช่หม่อมราชวงศ์กีรติ ซึ่งเป็นแต่สตรีธรรมดาสามัญคนหนึ่งในปัจจุบันนี้ ผมเสียใจมากถ้าผมทำให้คุณหญิงไม่พอใจ ผมพูดขึ้นเบาๆ ผมไม่มีทางใดจะพูดได้ดีไปกว่านี้ เธอทำให้ฉันอัดอั้นตันใจ โปรดตอบสักคำ คุณหญิงเชื่อถือในความรักของผมหรือไม่ ฉันเชื่อเธอ คนดี คุณหญิงจะติเตียนการกระทำของผมอย่างรุนแรงหรือไม่ ฉันบอกแล้ว เธอไม่รู้ว่าเธอได้กระทำอะไรลงไป ต่อไปนี้ในวันข้างหน้า เธอจะพบคำตอบด้วยตนเอง และเธอคงจะเสียใจ คุณหญิงเริ่มเกลียดชังผมบ้างหรือยัง ถ้าเธอไม่รื้อฟื้นการกระทำในวันนี้อีก ฉันจะรู้สึกเธอเป็นนพพรคนเก่า และคนเดียว ตลอดทั่วชีวิตของฉัน ผมยังคงรักคุณหญิงต่อไปได้ ด้วยความรักดุจชีวิตจิตใจ นั่นเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเธอ แต่เมื่อเวลาเนิ่นนานออกไป เธอก็จะค่อยสละสิทธินั้นด้วยความพอใจของเธอเอง ผมแน่ใจ ว่าผมจะไม่คลายรักคุณหญิงเลย ในวัยเยาว์เช่นเธอ คนเรา มีความเชื่อมั่นในตนเองมาก แต่เราจะต้องคอยดูต่อไป ฉันขออวยพรแด่ความเชื่อมั่นของเธอ คุณหญิงจะตอบแทนความรักของคุณหญิงแก่ผมหรือไม่ หม่อมราชวงศ์กีรติ ก้าวเข้ามายืนแทบประชิดตัวผม เอามือทั้งสองวางลงบนไหล่ผมและพูดว่า คนดีของฉัน ฉันให้อภัยเธอแล้ว เราทั้งสองจงลืมเหตุการณ์ในวันนี้เสีย เธอต้องกลับมาเป็นนพพรคนเก่า สนุกเบิกบานกับฉันต่อไป จงรีบเก็บข้าวของและเตรียมตัวเดินทางกลับเถิด เจ้าคุณจะเป็นห่วงคอยถ้าเรากลับบ้านผิดเวลามาก ผมรู้สึกในน้ำเสียงของเธอ ดังคำพูดของนางพญาผู้เลิศเลอ ผมมีความกล้าพอที่จะกล่าวทัดทาน เมื่อพูดประโยคสุดท้ายแล้ว หม่อมราชวงศ์กิรติก็ไม่รีรอ ได้ลงมือเก็บข้าวของบรรจุหีบ ผมยืนกอดอก มองดูเธอเก็บของง่วนอยู่ครู่หนึ่ง จนเธอเตือนซ้ำเป็นครั้งที่สอง ผมจึงได้ลงมือช่วยเหลือเธอ ระหว่างเดินทางกลับ เธอได้ชวนผมคุยถึงเรื่องราวต่างๆเป็นปกติ เหมือนดังว่าไม่มีเหตุการณ์อันสำคัญที่สุด ตราตรึง ลงในชีวิตของเราทั้งสองและเบื้องบนเขาลูกนั้น